สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะ มีแฟน มีแต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนปี 2562 ค่ะ เสียงจะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งหายป่วยมาจริงๆก็ยังไม่หายแต่ว่าอยากจะทำคลิปให้ตรงนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเสียงเบาไปยังไงรบกวนใส่หูฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ สำหรับ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งจากลัคนาและราศีเลย ถ้าทราบทั้งสองอย่างนะคะ ก็ลองเลือกดู2คลิปประกอบกัน หรือถ้าเกิดว่าไม่ทราบลัคนาก็ ดูจากราศีก็ได้ ท่านที่ทราบข้อมูลการเกิดชัดเจนไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดเกิดนะคะ คุณสามารถหาลัคนาด้วยตัวคุณเองได้นะ เกดทำตัวอย่างวิธีการหาลัคนาเอาไว้ให้แล้ว สามารถคลิกไปที่ ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีลิงก์วิธีหาลัคนาด้วยตัวเองอยู่ลองเข้าไปลองทำดูนะคะ แล้วก็ เดือนนี้จะทำรวมนะคะ ระหว่างลัคนาและราศี ครั้งหน้าถ้ามีเวลาและไม่ยุ่งจนเกินไป จะลองทำแยกคลิปเลย ระหว่างลัคนาและราศีลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัว หรือว่าต้องการจะเรียนทำนายไพ่ยิปซี เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์คอล แล้วก็รับสอนทำนายไพ่ยิปซีผ่านทางไลน์วิดีโอคอล จะไม่ได้มีสถานที่มาให้เจอตัวกันนะคะ สนใจแบบนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ดูค่าครูด้วยมีค่าครูนะคะ ใต้คลิปนี้เกดแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วที่จะหาคำตอบว่าค่าครูเท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอย่างไร วิธีการดูดวงเป็นอย่างไรขั้นตอนการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าเรียนทำนายไพ่ยิปซีเป็นอย่างไร สามารถคลิกไปที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อ่านข้อมูลทั้งหมด ถ้าเกิดว่าสนใจก็ ทักไลน์มานัด คิวกันได้ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้เช่นกัน สรุปแล้วคือใต้คลิปนี้มีข้อมูลหลายอย่างเลย ยังไงลองคลิกเข้าไปดูนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คำทำนายกันเลย สำหรับ ชาวพฤษภเดือนนี้ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย คุณได้ไพ่ ของความผิดหวังนะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ด้วยไพ่5ถ้วย คนรักของคุณอาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณ ยังไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ หรือว่าคุณยังไปยึดติดอยู่กับอดีต จากอย่างที่เขาเคยเป็น เขาเคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วตอนนี้เขาไม่เป็น คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า คุณคิดถึงเขาคนเดิมอะ ไม่ใช่คนนี้นะคะ แต่ว่ามันจะถามว่าเลวร้ายมากไหม จริงๆมันเป็นเรื่องของความคาดหวังของคุณมากกว่า และเรื่องของการที่คุณไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ คือ ความคาดหวังของคุณที่มีมากเกินไปกับคนรัก แล้วก็ความคาดหวังที่คุณคิดว่าคนรักคุณจะไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน จะต้องเป็นเหมือนเดิมที่เคยเป็นกับคุณมาเมื่อในอดีต ช่วงต้นๆที่คบหากันช่วงในวันที่หวานชื่น คุณยังไปยึดติดตรงนั้นมันก็เลยทำให้ มันค่อนข้างจะดูน่าผิดหวังสักหน่อยเพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะคะเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาตามสถานการณ์แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เขาก็อาจจะเป็นไม่ได้ดังที่คุณต้องการนะคะก็เลยจะมีความผิดหวังหน่อยแต่ว่าถามว่าผิดหวังขนาดหนักจนกับแบบรู้สึกอยากเลิกราไหมจริงๆก็ไม่นะคะด้วยมันยังมีไพ่ Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Justice ที่ขึ้นมาในตัวของความรู้สึกลึกๆจริงๆของคุณแล้วก็บุคลิกภาพของคุณดังนั้นชาวพฤษภถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงอะไรยากแต่เดือนนี้ก็มองดูว่าคุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพื่อที่จะ ให้เข้ากับคนรักของคุณให้ได้เพื่อที่จะพยายามเข้าใจคนรักของคุณแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนรักของคุณด้วยนะคะด้วยไพ่ Justice พยายามที่จะ มองเขาในแบบที่เขาเป็นนะก็ดูมีความพยายามอย่างดีแต่ถึงแม้ว่าดูมีความพยายามที่จะเข้าใจคนรักถึงแม้ว่าในใจอาจจะ เต็มไปด้วยความไม่พอใจเต็มไปด้วยความผิดหวังกับตัวในตัวคนรักนะคะไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรนะ หรือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงไปของตัวเขาเท่านั้นเองที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอ้าวเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ความรักในช่วงเดือนนี้นะคะมันก็มีความขรุขระเข้ามาด้วยไพ่ The Chariot แต่ Chariot เนี้ยมันเป็นเรื่องของความขรุขระแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการสู้ไม่ถอยดังนั้นคุณทั้งคู่นะถึงแม้ว่าความรักมันจะมีปัญหาแต่ก็พยายามที่จะหาทางจัดการกับปัญหาตรงนั้นอยู่ไม่ได้คิดว่าอยากจะต้อง จบสิ้นความสัมพันธ์อะไรกันไปนะคะอย่างมากคุณก็แค่มีความรู้สึกเหมือนอยากหยุดพักด้วยไพ่ สี่ดาบแบบนี้เป็นไพ่ของการหยุดพักหยุดพักในที่นี้สามารถเป็นไปได้ใน2กรณีคือ 1 หยุดพักเว้นวรรคในเรื่องของความสัมพันธ์คือห่างกันไปก่อนขอห่างๆกันไปนะคะขอแยกกันอยู่หรือว่าขอแยกห้องนอนหรือว่าช่วงนี้ขอแบบ ติดต่อกันน้อยลงถ้าเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้นอนห้องเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะช่วงนี้อาจจะขอแบบปลีกวิเวก ไปใช้ชีวิตไปค้นหาตัวเองไปอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ หรือกรณีที่2คือละทิ้งปัญหานั้นไว้แล้วหยุดปัญหานั้นถึงแม้ว่าปัญหานั้นจะยังไม่ได้แก้ก็คือช่างมันปล่อยวางแล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์กันต่อไปก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้ง2อย่างเพียงแต่ว่าจากหน้าไพ่นี้นะคะมีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่อาจจะเลือกที่จะพยายามปรับตัวเข้าหากันในแง่ที่ มีสเปซให้แก่กันให้อิสระแก่กันคืออยากทำอะไรก็ไปทำแล้วกันเพราะว่าฉันคาดหวังกับเธอแล้วมันผิดหวังงั้นก็อยากทำอะไรก็ทำเลยเราก็พยายามที่จะปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกตรงนี้ให้รับเขาในแบบที่เขาเป็นได้ในวันนี้แต่มันอาจจะดูเหมือนมีสเปซแก่กันหน่อยดูห่างๆกันหน่อยด้วยหน้าไพ่จบมันเป็นไพ่ของ The Hermit นะคะก็เป็นไพ่ของการที่มีคู่ก็เหมือนไม่มีเนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดขึ้นมา2ใบคือ The Fool และ The Hermit แต่ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนมีคู่ดังนั้นก็เลยต้องอ่านว่าในช่วงเดือนนี้มันมีคู่ก็เหมือนไม่มีแต่มันเลวร้ายขนาด แย่ขนาดหนักหรือมีปัญหาขนาดหนักทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าห่างกันแบบ แยกกันอยู่แบบห่างๆกันเลยไหมคงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าหน้าไพ่ความรักยังขึ้นนะคะความรู้สึกปรารถนาดีที่มีต่อกันยังขึ้นยังรู้สึกดีต่อกันอยู่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะดูขรุขระแต่ตัวความรักยังมีให้กันอยู่ดังนั้นก็อาจจะเป็นการแค่ห่างกันเล็กน้อยนะคะไม่อาจจะไม่ถึงกับแยกบ้านถ้าเป็นคู่กันแล้วนะอาจจะแค่ แยกห้องนอนหรือไม่ก็นอนห้องเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบของการเป็นสามีภรรยาเท่าไหร่นักในช่วงเดือนนี้นะคะดูมีสเปซให้แก่กันอยู่หรือว่าถ้าเป็นแฟนกันนะคะก็ยังมีจิตใจปรารถนาดีต่อกันยังนึกถึงกันอยู่ยังไม่ได้ที่จะหมดเยื่อใยอะไรต่อกันไปขนาดหนักเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะขอปลีกวิเวกขอใช้เวลาเพื่อที่จะ ข้อหนึ่งคืออาจจะค้นหาตัวเองนะคะหรือว่าปรับปรุงตัวเองอะไรบางอย่างเพื่อที่ว่า คือพออยู่ใกล้กันแล้วมันมีปัญหาเยอะงั้นก็ขอมีสเปซแก่กันแต่ว่ายังไม่ได้อยากจะเลิกราอะไรกันไปนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาเดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าชาวพฤษภที่คบหาอยู่กับชาวธาตุต่างๆความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินก่อนก็คือพฤษภกันมังกรนะคะเป็นธาตุเดียวกับคุณนี่เองธาตุดินความรู้สึกของเขาได้ไพ่ The Chariot บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ราชาถือดาบ Chariot คือความรู้สึกขรุขระนะคะเขายังมองว่าความรักเป็นเรื่องที่ขรุขระยังมีปัญหาอยู่เยอะแต่เขาอาจจะดูไม่มีความสุขเมื่อกี้ลืมพูดไปนิดนึงว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจากภาพรวมนะได้ไพ่ Strength คือเขายังรู้สึกว่า ยังอยากจะสู้นะคะกับความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเยอะแต่เขาคิดว่ามันน่าจะจัดการได้กับปัญหาตรงนี้นะคะแล้วก็พอมาเจอกับไพ่ The Chariot ก็เลยมองว่าตัวเขาเนี่ย รู้แหละรู้ทั้งรู้ว่ามีปัญหาแล้วก็รู้สึกด้วยว่าความรักไม่ได้มีความสุขละแต่ว่าก็ยังอยากที่จะต่อสู้ฝ่าฟันปัญหานั้นต่อไปเพียงแต่ว่าบทสรุปความสัมพันธ์มาในไพ่ราชาถือดาบยังเป็นไพ่ของคนที่ยังมีเหตุผลเป็นของตัวเองยังยึดติดความเป็นตัวตนสูงอยู่ยังค่อนข้างจะปรับตัวปรับใจได้ยากนะคะอันนี้เกิดขึ้นได้ทั้งคู่นะทั้งตัวคุณและตัวเขาตัวเขาก็แข็งนะคะไม่ใช่อ่อนๆนะด้วยเขาได้ไพ่สเตรนเนี่ยเขาก็แข็งนะไม่ใช่จะเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆต้องเป็นคุณด้วยซ้ำนะที่ต้องพยายาม ปรับ ตัวปรับใจให้เข้ากับเขานะคะดูตัวเขาดู มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็คิดว่าจะให้สถานการณ์ความรักนี้มันดีมันต้องเป็นคุณที่ ปรับเข้าหาเขานะแล้วก็พอมาเจอไพ่ราชาถือดาบอีกก็มองว่าบางทีตัวคุณก็มีทิฏฐิมานะเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมฉันต้องปรับอยู่ฝ่ายเดียวดังนั้นในช่วงเดือนนี้สถานการณ์ความรักอาจจะยังดูตึงๆกันอยู่นะคะ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำก็คือชาว กรกฎพิจิกมีน ความรู้สึกของเขาได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ The Lovers ราชินีถือไม้เท้านะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่รับผิดชอบอะค่ะ คือเป็นคู่กันแล้ว เป็นแฟนกันมาแล้ว จะให้เลิกรากันไปง่ายๆ มันก็เหมือนมันไม่ใช่นะคะ เขาต้องพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ว่าทำให้ดีที่สุดในแง่ที่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะ เป็นตัวของเขาเอง ไม่ใช่อยากจะยอมให้คุณบงการนะ ก็คือไพ่นี้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นไพ่ของความไพ่ความรักไม่ขึ้นนะ แต่มันไพ่ของความรู้สึกรับผิดชอบ แล้วยังอยากที่จะประคับประคองต่อไป แต่ประคับประคองในแบบที่เขาพอใจ ไม่ใช่ในแบบที่เขาจะต้องมาเปลี่ยนแปลงหรือยอมอะไรคุณมากมายนักนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ Lovers นั่นแปลว่ายังมีความรักอยู่นะคะ ไพ่ Lovers มาอ่านรวมกับไพ่2ถ้วยแบบนี้ มองว่าคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันดี มีความรักให้แก่กันนะคะ อย่าทำมีนิดเดียวที่จะต้องเตือนก็คือว่าด้วยไพ่ Lovers เนี่ยมันมีข้อเสียคือมันมีความเป็นรักซ้อนเข้ามาได้นะคะ แต่หน้าไพ่หลักไม่มีไพ่รักซ้อนขึ้น ก็ยังมองดูว่าอย่าไปหวาดระแวงอะไรมากนัก แต่ให้ระแวดระวังดีกว่าว่าถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันห่าง อย่างเช่นหน้าไพ่หลัก อย่างที่หน้าไพ่บอกนะคะ บทสรุปบอกว่ามันเป็น The Hermit คือมีการห่างๆกัน การห่างกันตรงนี้เป็นโอกาสที่ทำให้มีมือที่3เข้ามาแทรกแซงได้ และตรงนี้เนี่ยคุณจะไปโทษมือที่3ไม่ได้นะ คุณต้องมองดูความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณว่าดูแลกันมากพอหรือยัง จับมือกันแน่นพอหรือยังนะคะ ตรงนี้เป็นแค่ไม่ได้อยากให้หวาดระแวงไป แค่ให้ระแวดระวังว่าห่างกันอย่างไรก็อย่าให้มันห่างเกิน เพราะมันมีไพ่ Lovers ขึ้นก็คือเตือนนะคะ ว่ามันมีโอกาสในเรื่องของมือที่3ได้ แต่ถ้าสามารถที่จะประคับประคองไม่ให้มันห่างเกินไปได้ รู้จักที่จะมีสเปซที่พอเหมาะพอดีนะคะ ดูความรักของคุณในช่วงเดือนนี้กับเขาก็ยังความสัมพันธ์ยังสามารถไปได้ดีอยู่นะคะ ต่อมาเป็นชาวธาตุลมก็คือมิถุนตุลกุม ความรู้สึกของเขาได้ไพ่2เหรียญ ความสัมพันธ์ได้ไพ่3เหรียญ เขายังยึดติดยึดมั่นกับคุณอยู่ ยังไม่สามารถที่จะตัดใจอะไรจากคุณได้ ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่เยอะนะคะ ถึงแม้เขาจะรู้ว่าคุณอาจจะผิดหวังในตัวเขานะ จากหน้าไพ่นี้มองดูว่า คนธาตุลมคนตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าไพ่หลักเขาจะได้ Strength ก็ตาม แต่พอมาอ่านรวมกันนะคะ ไพ่หลัก Strength อย่างที่บอกไปคือไม่ได้อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไร อยากให้คุณเป็นคนปรับมากกว่า แต่มาเจอไพ่2เหรียญนี้ ยังมองดูว่าคนนี้ ก็คิดก็เข้าใจอยู่ลึกๆว่าเขาจะให้คุณปรับฝ่ายเดียวไม่ได้หรอก ตัวเขาก็ต้องปรับด้วย ดังนั้นนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวของที่เขาพยายามจะปรับความสมดุลเหมือนกัน แต่ช่วงเดือนนี้ดูเขายุ่งๆ เขาอาจจะต้องเดินทาง หรืออาจจะต้องห่างๆคุณไปด้วยภาระหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ แต่เขาดูพยายามที่จะปรับสมดุลอยู่ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ได้ไพ่3เหรียญ ดังนั้น ยังสามารถที่จะประคับประคองกันต่อไปได้ ยังถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใช้ได้นะคะ ยังมีภาระหน้าที่ร่วมกันที่จะต้องรับผิดชอบ ก็ต้องรับผิดชอบต่อกันไป ต่อมาเป็นสุดท้ายนะคะก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรู้สึกของเขาได้ไพ่7เหรียญความสัมพันธ์ได้ไพ่4ถ้วย7เหรียญคือความรู้สึกของคนที่ ตอนนี้คือเขารู้สึกว่าเขาลงทุนกับความรักครั้งนี้ไปพอสมควรและลงทุนนี่ไม่ได้แปลว่าต้องใช้เงินนะคือลงทุนก็อาจจะเป็นลงใจก็ได้หรือว่า ดูแลเอาใจใส่คุณหรือว่าทำอะไรให้กับคุณมาเยอะแยะมากมายและตอนนี้เขาอยากหยุดรอดูว่าสถานการณ์ ต่อไปมันจะเป็นอย่างไรนะเขาก็มองดูว่าเขาทำให้คุณเยอะและตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปรับตัวเข้าหาเขาบ้างเขาอยากที่จะให้คุณเป็นคนที่ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อเข้าหาเขาให้ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถอดใจจากคุณนะยังมีความหวังอยู่ว่าคุณจะลดความคาดหวังจะมองเขาในแง่ที่เขาเป็นจะรักเขาในแบบที่เขาเป็นหรือรับเขาได้ในแบบที่เขาเป็นปัจจุบันไม่ใช่เอาเขาไปเทียบกับในวันในอดีตนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณทำได้นะเขาก็มองดูว่าเขาก็ยังให้โอกาสตรงนี้อยู่แต่ว่าบทสรุปความสัมพันธ์เป็นพระไพ่สี่ถ้วยดังนั้นยังมองดูว่ายังมีหลายๆอย่างนะคะที่ยังไม่ค่อยลงตัวอยู่คือเขาก็ยังไม่ค่อยพอใจในคุณคุณก็ยังไม่ค่อยพอใจในเขาในบางจุดบางช่วงนะการปรับตัวกันครั้งนี้ในช่วงเดือนนี้ยังดูไม่ค่อยลงตัวนักแต่ก็ยังสามารถประคับประคองกันต่อไปได้นะคะก็มันก็ดู ภาพรวมอะค่ะทั้งหมดนะคะดูมีคู่ก็เหมือนไม่มีก็จริงแต่ว่าถ้าคุณยังอยากที่จะปรับตัวเข้าหากันก็ยังพอจะมีโอกาสดีๆที่จะประคับประคองความรักนี้ต่อไปได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้ชาวพฤษภมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ